แต่ว่าตอนนี้ฝ่าบาทก็ทรงไปเสวยสุขแล้ว
สวัสดีฮะ คนที่
หม่อมฉันมางี่เง่าอยู่ในวังนี้ได้ยังไงกันล่ะเพคะ
เข้ามาดู ช่อง kookthai
อย่าพูดแบบนี้ได้ไหม พวกท่านล้วนเป็นสนมที่เคยถวายงานมาอย่างดี
มีคนถามว่า
เขาจะไม่ลืมความชอบด้วย พระมเหสี
ถ้าสมัครสมาชิก
ขอบพระทัยนะเพคะ ขอบพระทัยพระมเหสีมาก
จะได้อะ ไร
นับแต่นี้
วันนี้
หม่อมฉันจะขอถวายความภักดีต่อพระมเหสีองค์เดียว
เดียนมา เอ้ย เดียนมีของรางวัล
บัดนี้ทั้งขุนนางและฝ่ายในต่างพยายามหาหนทางเพื่อจะดิ้นรนเอาตัวรอด
มาแจกคนที่ สมัครสมาชิก
ในขณะที่พระเจ้าจินจงก็ทรงปฏิบัติหน้าที่อย่างดี
30 คน แรก
ทำให้ราษฎรเกิดความเชื่อมั่นต่อราชสำนักใหม่
สมัครสมาชิก ด้านบน
และต่างเห็นชมว่าทรงเป็นพระราชินีที่ดี
เลย นะฮะ
จะพาให้บ้านเมืองพ้นจากความทุกข์ยาก แต่ว่า
สมัครสมาชิกด้านบนเลยนะ
สุขภาพของพระเจ้าจินจง กลับเป็นอุปสรรคใหญ่หลวง
ฮะ
เพราะทรงอ่อนแอมาแต่ไหนแต่ไรบวกกับการไว้ทุกข์ให้พระเจ้าจินจง นิ่งเสวยแต่โจ๊กปลาเป็นเวลาถึง3 เดือน รวมถึงราชกิจที่หักโหม ไหนจะปลื้มพระทัยเพราะอารมณ์ที่ไม่แน่นอนของพระพันปีทูลจอม
เก้งกวางชะนีหอยสาง
ทำให้พระเจ้าจินจงทรงอยู่กับความเครียดมาโดยตลอด
สายเดี่ยว ส้นตึกกับ
ผลสุดท้ายคือพระวรกายฝ้าสยอง
ดึก ตอแหล
กลายเป็น3วันดี4วันไข้เป็นที่วิตกกังวลของบริวารใกล้ชิดเป็นอย่างมาก
กด รีบกดเลย
ดูแล้วน่าเป็นห่วง
สวัสดีฮะ
พระฝ่าบาท